สั่งมาใหม่สิหาแค่สีใหม่
กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้องสาวเข่งก็บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง2-3มื้อแล้วพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องออกมาหาของมาใส่บุญห่อข้าวเนาะมื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้ออัน ห่อขนมข้าวต้มพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยออกมานามาหาหน่อไม้มาหาใบตองเอาอันยอดมักถั่วยอดอันมันต้นอีหยังนี่แหละเนาะพี่น้องก็ เฮาสิมาแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้เซาไก่ก็ออกมานำเนาะตอนนี้เซาเข่งก็กำลังแกงแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันสุกเนาะนี่ หม้อกำลังแบบเดือดๆแกงใส่เห็ดหูหนูพี่น้องบ่มีหมักบวบเนาะ บ่มีหมักบวบแล้วก็บ่มีหมักอื้อพี่น้องเฮาก็สิใส่ผักขะแยงกับอัน ผักหยังเฮ้ยผักขี้แยะ
ผักขะแยะ
ผักขะแยะ <laughs> บ่ฮู้ว่าทางไทยเพิ่นเอิ้นจังไดเนาะตอนนี้หม้อกำลังเริ่มเดือดแล้วพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อเนาะ แกงหน่อไม้ตลอดเวลาอยู่นำกันนะคันมานาบ่มีหยังดอกพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยลงคลิปเลยบ่ได้มีคอนเทนต์อิหยังพี่น้องอย่าพาแบบอย่าพาเบื่อกันเด้อเนาะที่เซาเข่งบ่ค่อยลงคลิปเนาะ บางทีเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะถ่ายไปก็แบบคลิปแบบเฮา เก่าๆหั้นนะคอนเทนต์เก่าๆถ่ายแบบเฮ็ดเก่าๆก็เลยบ่ค่อยอยากถ่ายปานใดพี่น้องย้าน FC เบื่อเนาะ ก็ดนๆสิมาลงให้เทื่อนึงเนาะเพราะว่าชีวิตประจำวันเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้วพี่น้องแบบ อยู่ไร่อยู่นาออกมานาก็ออกมาอยู่แต่ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะบางทีไปก็ฝนตกอิหยังเฮาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง อยู่เรือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เรือนเนาะคันมื้อใดอยู่เรือนก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องคันถ่ายก็มีแต่ถ่ายแบบซุมแซวกินประมาณนี้มันก็เป็นแบบเก่าๆก็เลยบ่อยากถ่ายเนาะ ตอนนี้แกงหน่อไม้เฮาก็ เดือดแล้วพี่น้องแกงมีหมักกระดอมนำได้พี่น้อง ใส่หมักกระดอมพร้อมเนาะมาเบิ่งใกล้ๆกันเลยเนาะ นี่แกงหน่อไม้เฮามีคันมีอันหมักบวบคือสิคักเนาะ ถ้ามีหมักบวบหมักอื้อเห็ดหูหนูโอ้ยเข้ากันน้ำลำเลยพี่น้อง อันนี้มีแต่เห็ดหูหนูกับหมักกระดอมหมักกระดอมขมพี่น้องยันหมักกระดอมแตกใส่เนาะ อันนี้หน่อไม้ไหลกับหน่อไม้บงเนาะไปหาหน่อไม้อันมาต้มใส่ผ้าขาวมื้อวันศุกร์พี่น้อง มื้ออื่นเป็นมื้อวันพฤหัสกับมื้อห่อขนมข้าวต้มเนาะ เฮาก็สิหาหน่อไม้เตรียมไว้หาเครื่องหาของมาเตรียมไว้อะไรพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นสิบ่ได้ออกมานาเนาะ พุ่นแหละถ้าหม้อเดือดพุ่นแหละพี่น้องเฮาจั่งสิเอาผักลงเนาะ มาเบิ่งตุ่มยุงพี่น้อง กระโตหน้าผากเลยเนาะ ยุงครบ นั่งท่าอันแกงหน่อไม้ บรรยากาศบรรยากาศ อบอ้าวเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี้มื้อเช้านี่ก็ตกเนาะเฮาก็แข่งฝนมากับเสาไก่ตกแล้วก็แดดแล้วก็ตกแล้วก็แดดอีกพี่น้องตอนนี้คือแดดหลังจากที่ตกไปเมื่อกี้นี้เนาะ ตอนนี้แดดอีกแล้วแต่บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่ทางที่มาก็คือแบบป๊าดพี่น้องบ่อยากสิเว้าพื้นเนาะ ก็แม่นแดดเบิดมื้อมื้อนี้ก็เมื่อตอนแลงก็สิสบายอยู่แต่ว่าฝนตกหักกะยาเมื่อกี้นี้มันก็คือสิเละตุ้มเปะคือเก่าเลยพี่น้องเดี๋ยวตอนเมื่อเสาเข่งสิถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ว่าสิเป็นคลิปใหม่เนาะบ่แม่นคลิปตัวนี้เด้อพี่น้อง สิถ่ายเป็นคลิปใหม่เลยก็คือสภาพทางเมืองคือแบบโอ้โห ว่าสิย่างมาเนาะแต่ว่าเวลาเฮาเมื่อนี่เฮาถือเครื่องหลายนะพี่น้องใบตองอีหยังหลายๆอย่างเนาะเฮาก็ หามันก็สิหนักพี่น้องเฮาเลยถือรถมาเนาะ บ่ฮู้ว่าทางมันแบบสิเละแฮงปานนี้เนาะพี่น้องก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะอันตอนเมื่อเสาเข่งสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าทางนี่มันแบบ เฮ้ยโหดร้ายส่ำใดพี่น้องเฮามาเบิ่งแกงหน่อไม้กันต่อเนาะ ตอนนี้หม้อของเฮาก็เดือดแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาคนๆก่อนเนาะ นี่ คนๆก่อน หน่อไม้บงกับหน่อไม้ไหลเนาะพี่น้องหน่อไม้ก็ช่วงนี้อึดแล้ว บ่ค่อยหลายแล้วหน่อไม้เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนหาหลายอยู่ เดี๋ยวนี้มันฮอดยามมันใกล้สิอึดแล้วพี่น้อง หน่อไม้ทงก็ได้แต่3ทงเองปีนี้ เฮ็ดทงไว้กินยามแลงหั้นแหละแต่ว่าได้3ทงเนาะ บ่ได้หลายเลย พู้นแหละจักหน่อยพู้นแหละก็สิทยอยหาเทื่อละทงสองทงตื่มกันเนาะ แล้วก็มีหน่อไม้เผาแหน่เฮ็ดทงไว้กินยามแลงพี่น้องเมื่อก็ใส่ตู้เย็นไว้หรือเราสิบ่ใส่ก็ได้เนาะ ใส่ตู้เย็นก็ได้บ่ใส่ตู้เย็นก็ได้ ตอนนี้หม้อกำลังเดือดแบบโอ้โห เฮาก็สิมาซิมรสชาติแล้วเฮาก็สิมาใส่ผักขะแยงกับผัก ขะแยะลงไปเลยจ้าพี่น้องบ่มีผักคะเนาะเพราะว่าผักคะยามนี้มันอาจสิขมๆแหน่เนาะ นี่ก็คือผักของเฮาพี่น้องมีผักขะแยะกับผักขะแยงเนาะผักขะแยงก็เก็บมาหลายมื้อแล้วแต่ว่าแช่ไว้ในถุงเนาะ เฮาก็สิมาซิมเบิ่งรสชาติกันก่อนพี่น้องก่อนสิใส่ผักเนาะว่ามันบ่พอหยังแหน่หั้นนะ ซิม <laughs> บ่พอความแซ่บ ยังร้อนๆอยู่เลย กล้องหน้าขออภัยนำเด้อพี่น้องมันอาจสิบ่เป็นสีธรรมชาตินะเพราะว่ากล้องมันหมอกเนาะ จักเป็นแนวใดแต่นัว นัวอยู่แต่แบบนัวแบบจางๆ จะเป็นจั่งใดอะบอกบ่ถูกบ่มีน้ำตาลบ่อยากแซ่บปานใด เป็นคนที่ติดหวานแฮงติดน้ำตาลเนาะเฮ็ดหยังก็ต้องใส่น้ำตาล นี่ ผักขี้แยงกับผักขะแยะลงไปเลยย่านมันกระดอมแตก มันกระดอมแตกเนี่ยโก้ยขมแฮงเสียรสชาติไปอีก
บ่แววก็ได้ปลาแล้วก็บ่มาใกล้
เราไปเห็ดปลาแดกแล้ว ต่อไปเราก็สิทาซีมเนาะว่าเพราะว่าเราใส่ผักลงไปรสชาติมันอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง รสชาติมันสิเปลี่ยนหน่อยหนึ่งเนาะซาแบบซาเห็นแกงมาแต่ละเทื่อหั้นนะรสชาติมันสิเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่ง เราก็ทาหม้อเดือดอีกเทื่อหนึ่งเราก็สิซิมแล้วเราก็สิมาปรุงเสิร์ฟกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิปรุงหม้อแล้วพี่น้องเราก็สิมาตักเอาเนาะ สิปิ้งปลาทูนำซื้อปลาทูมื้อเช้านี้ จักพันกว่าไก่
18
18หอมผักขะแยะ มะกระดอมสิแตกเลยโอ้มะกระดอมแตกเลยเด้อพี่น้องเด้อ อากูย
เขาบอกกับปูดิ
กระตุกแตกเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ
เอาไว้ให้กิกิ เอาไว้ให้กิกิ
เบิ่งกระตุก
นี่
ตีนมันอันนั้น ตีนมันออกจากของมันเนาะก็เลยเอาตัวนี้มาวางไว้ซื่อๆพี่น้องมาเด้อมากินข้าว วันนี้เป็นคนละสตรีหนึ่งมื้อเนาะน้องสิน
<laughs> หนึ่งสิน หนึ่งสินมืดมือ
ตลก
พอไปหาน้ำไม้ลุยน้ำ
น้ำเพียงแอวนี่
น้ำลึกอ่ะจ้ะ
มาพี่น้องกินละเด้อ
กินไปเตรียมมือเอายันน้ำมา
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
มากระดอมคมไหมเนี่ย
Yes ลองดู
โอ้โหลองมันกันเลย
เสียดายเลยบ่มีผักเมียงเออ
คมแห้งไหมอ่ะ
กูก็เป็นหนึ่งอ่ะดึงกับพักหน่อย พวกมึงหมักมึงบ่ได้หมักเนาะ
บ่อะไร ซื่อๆอยู่
มันมีคมกับบ่คม
นะ
มันเป็นบางหมาก
โชคดีแล้วแหละ
อืม
คืออันเดียวกันค่ะ เลือกปลาพยายามต้อน
สองคนเบิดนี่ก็ยอมใจแล้วเนาะ
ไม่ได้กินแต่หึงเติบเลยเนาะแต่มือใดปะ
ฉันกินอยู่มือนะ
มือใดเออมือนั้นแกงอยู่นะเว้ย
หลังจากมื้ออื่นมาหาฉันก็มานะฉันก็ได้กินอีก แผ่นตะโลพี่น้อง หรือว่าอีหยังวะ
บอกว่าคือตลกอะไร
ตะโล
อีกก่อน จะมาสิคมมาจากนอกมานี่
ถือมาคมได้ไหมเนาะ
คมมันกระยามัน
ปลาอยู่บุ่งก็ถือเขาได้เลย
เอาอย่างข้อของสิ
อือหือ คมมาก
บางเขาสิลอง จักหน่อย มากระดอมพี่น้องบ่ฮู้ว่าทางไทยเอิ้นจังไดเนาะ ลองต้องเอาแบบ ลิ้นเจ๊ๆบ่ หวาน
อืม
มันก็พี่น้องกล้องก็ได้เอาก็ไว้เมื่อยดิ <laughs> แสงทางหลังก็พอแสงทางหลังมันหามุมบ่เห็นเนาะ กล้องก็คือสั่งเลย
ฮ้อนเลย
ฮ้อนโพด
ผักแมงบ่มีเลยมื้อนี้นะกินแกงหน่อไม้กับข้าวแล้วล่ะ
เฮ้ยเหมือนน้ำมุมกล้องพี่น้อง อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากับ น้ำพะโล้ หมากกระดอม จัดไปอย่าได้เสีย
ว่ามันเข้ากินได้ยังว่าบ่ได้ให้
มันยังแบบ
มันให้เราแหละ
ใช่ไผ่
กินได้
ให้ง่าย
ผม
บ่มีผักแล้วเห็ดเจเวอยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยากแซ่บ
บ่ได้จับหันจับหนี
แบบ ไม่ได้ยวมหันยวมนี่นะ แกงหน่อไม้วันนี้ไม่คึกคืนเลย ฝนจิตกอีกแล้วพี่น้องคืบมาอีกแล้ว
น้ำขึ้นกันมาจากเนาะ
กินข้าวแล้วก็สิพากันเมื่อแล้ว เมื่อยน้ำหนทางก็พอแห้ง จักสิถ่ายคลิปได้หรือบ่เด้อพี่น้องยันฝนตกเนาะ ฝนบ่ตกใครอยู่ คันฝนตกนี่ถ่ายทางบ่ได้อะ
แบบนี้แหละ
ตกบางใดนี่หั่น ตกแห้งอยู่แล้วก็หึงเติบ จะเป็นชั่วโมงผมไปจัง มาอีกแล้ว
เบิ่งแล้วแจ้งอ่ะ
ก็โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้สาวเข่งก็กินอิ่มแล้วยังสาวไก่กับแม่เพิ่นเนาะก็โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้อง ก็สบายดีเด้อ